ด้านสุดท้ายเราจะพาทุกท่านไปดูการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ด้านที่ 4 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ กิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับปรัชญา หลักการ และจุดมุ่งหมายของหลักสูตร สภาพแวดล้อม วัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมความเป็นไทย และเอื้อต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ลักษณะของแผนจัดประสบการณ์ จัดในรูปแบบบูรณาการ ผ่านการเล่น จัดกระบวนการพัฒนาเด็ก บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า เด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ โดยคำนึงถึงวัฒนธรรม ความแตกต่างระหว่างบุคคล ทั้งในด้านวิธีการเรียนรู้ เวลาที่ใช้ในการเรียนรู้ ความต้องการและความสนใจ เด็กมีโอกาสเลือกและตัดสินใจตามความสนใจ มุ่งเน้นให้มีความสมดุล และรับประสบการณ์ตรง รวมทั้งนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพเด็ก โดยมีขั้นตอนในการดำเนินงาน ดังนี้ 4.1 การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ โดยเน้นเด็กเป็นสำคัญ ผู้บริหารและคณะครูที่รับผิดชอบด้านปฐมวัย คณะกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครองทุกห้องเรียน และผู้แทนชุมชน ร่วมกันวิเคราะห์วิพากษ์หลักสูตร โดยนำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เพื่อจัดทำกำหนดการจัดประสบการณ์ กำหนดการสอนรายปี รายภาคเรียน โดยมีการบูรณาการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะคณิตศาสตร์ เข้าไปในกำหนดการสอน เพื่อสะดวกแก่คณะครูในการจัดทำ ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและท้องถิ่น ซึ่งในการเขียนแผนการจัดประสบการณ์นั้น มีการคำนึงถึงความแตกต่างของเด็กแต่ละคน เพื่อตอบสนองต่อความต้องการ ความสนใจ และความแตกต่างของเด็กแต่ละบุคคล ผ่าน 6 กิจกรรมหลัก ส่งผลต่อการพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา แผนการจัดประสบการณ์ประกอบไปด้วย สาระการเรียนรู้ มาตรฐาน ตัวบ่งชี้ ประสบการณ์สำคัญ สื่อการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง มีการบันทึกหลังการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริม แก้ไขพฤติกรรม และการเรียนรู้ของเด็ก 4.2 การจัดประสบการณ์และการจัดการชั้นเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อกำหนดการจัดประสบการณ์และการจัดการชั้นเรียนปฐมวัย โดยยึดกิจกรรมหลักตามตารางกิจกรรมประจำวัน 6 กิจกรรม ครูมีการจัดประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้การจัดประสบการณ์ตรง โดยการสังเกต สำรวจ สืบเสาะ ค้นคว้า ทดลอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง มีการบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการเล่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ให้สอดคล้องกับพัฒนาการทางสมอง ความสนใจ และความคิด พัฒนาเด็กด้านการมีคุณธรรมจริยธรรม คือให้รู้จักการรอคอย การประหยัดอดออม ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีจิตอาสา การมีวินัยในตนเอง การตรงต่อเวลา การดูแลรักษาอนามัยของตนเอง ให้รู้รับผิดชอบต่อหน้าที่ เล่นหรือใช้แล้วเก็บ การผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำและผู้ตามในการปฏิบัติกิจกรรม การดูแลห้องเรียน เสื้อผ้า เครื่องใช้ของตนเองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ และโดยใช้การเสริมแรงทางบวก เพื่อส่งเสริมและพัฒนาลักษณะนิสัยที่ดี นอกจากนี้มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียน ให้มีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ในชั้นเรียนยังมีการสร้างข้อตกลง โดยเด็กและครูร่วมกัน เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 4.3 การประเมินพัฒนาการของเด็กในชั้นเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อได้จัดให้มีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างเป็นกระบวนการ อย่างต่อเนื่อง และมีวิธีการประเมินพัฒนาการเด็กที่หลากหลาย เช่น การสังเกตพฤติกรรมเด็ก การจดบันทึกพฤติกรรมเด็ก การตรวจผลงาน การจัดทำแฟ้มสะสมงานเด็ก การบันทึกพัฒนาการเด็ก และนำผลพัฒนาการเด็กมาปรับปรุง และพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก ให้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ครูประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เหมาะสมและสอดคล้องกับพัฒนาการของเด็กที่ต้องการวัด ครูวิเคราะห์ข้อมูล และบันทึกข้อมูลพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ครูนำข้อมูลจากผลการประเมิน
4.4 การนำผลประเมินพัฒนาการไปใช
มาปรั้บปรุง แก้ไขและพัฒนาเด็กครบทั้ง
โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ
4 ด้านอย่างต่อเนื่อง
ได้จัดให้ครูนำผลการประเมินพัฒนาการของเด็กไปใช้ประโยชน์ ในการวางแผนจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กให้ครบทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เนื่องจากการประเมินพัฒนาการและการเรียนรู้ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นกระบวนการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรม และความสามารถของเด็กในด้านต่างๆ ทั้งในเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง แล้วนำมาเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเกี่ยวกับเด็ก หรือการจัดประสบการณ์ให้แก่เด็ก การประเมินพัฒนาการของเด็กทำให้ครูได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเด็กนำมาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของเด็ก ครูมีการรายงานผลการประเมินพัฒนาการและความก้าวหน้าของเด็กให้ผู้ปกครองทราบ ครูและผู้ปกครองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาเด็กอย่างสม่ำเสมอ